แกอย่าลืมนะว่าแกเป็นหนี้คุณสุธีเขาอยู่
เอาเถอะเอาเถอะ งั้นพลับมีเมื่อไหร่เนี่ย ค่อยเอามาคืนพี่ก็ได้
ค่ะ งั้นพับขอตัวก่อนนะคะ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งค่ะ
เฮ้ยพลับ
ตอน
โทษทีว่ะฉันมาช้าพอดีเพิ่งว่าความเสร็จแต่พอเห็นข้อความแกเลยฉันก็รีบมาเลย
ไม่เป็นไร ขอบใจแกมากนะ
อืม แล้วนี่แกเป็นไงบ้างยื่นขอประกันตัวตองหรือยัง ให้ฉันจัดการให้ไหม
ไม่เป็นไร ฉันยื่นแล้ว เหลือแค่รอผลนะ เป็นไงบ้างยศ
ญาติของคนที่ถูกตองทำร้ายอ่ะ เขา คัดค้านการประกันตัว
แล้วคุณรู้ไหมครับ ว่าน้องคุณอ่ะไปทำร้ายลูกใคร เล่นกับใครไม่เล่นไปเล่นกับคนระดับนั้นอ่ะ
ใครเหรอคะ
ก็ลูกชายคนเล็กของเจ้าของบริษัท พี พี เวิร์ ไงล่ะครับ
อะไรนะ
ช่อง เจ็ด HD ที วี เพื่อคุณ